25 กระสอบนะครับ ล็อตที่2นะครับทำการจัดส่งให้นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 9 นะครับ ธันวาคมนะครับ เป็นล็อตที่2นะครับ แล้วก็จะมีล็อตเก็บตกอีกประมาณ 10 กว่ากระสอบนะครับ สำหรับพี่น้องที่ผมโทรหาก็ จัดส่งให้ด้วยครับ สำหรับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ครับผมโอเคครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับทุกการสนับสนุนนะครับ ทุกน้ำใจที่มีแบ่งปันมาให้นะครับ อันนี้ล็อตที่2นะครับ ครับกราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับพี่น้องที่โทรมานะครับ สอบถามเรื่องข้าวนะครับ ที่ณตอนนี้บ่มีให้แล้วนะครับได้เดี๋ยวจะกลับไปปั่นข้าวที่ว่าจะเอาจ่งไว้กินแล้วนะครับ จะมีพี่น้องเพิ่นขอปั่นนะครับก็ บ่รู้ว่าจะได้จักสอบนะครับ สำหรับพี่น้องที่ผมโทรหาก็คือจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ครับนี่ ครับ นะครับต้องขอบคุณนะครับไปรษณีย์สุดหล่อนะครับอำเภอโพไซนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ขนาดวันเสาร์นะครับนี่ นะครับเบิ่งเวลาครับ ปกติเพิ่นปิด3 โมงนะครับ นี่ครับเพิ่นรอรับเอาให้นะครับ จะ4 โมงแล้วนะครับหน้าตาก็ดีใจก็ดีนะครับ สำหรับไปรษณีย์พิกัดนี้นะครับครับเอลก็ดีนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตซ้ำนี้ครับพี่น้องขออนุญาตเอาเขาลงก่อนครับ สวัสดีครับ